พาไปดูที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะสำหรับหญิงสาวนะในช่วงยุควัยต่างๆ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะว่าพวกเธอเนี่ยมองศิลปิน K-POP คนไหนหล่อที่สุดเลยครับ นะในแต่ละช่วงวัยนะครับแฟนๆของเหล่าไอดอล K-POP ครับจะทำการโหวตไอดอลแห่งวงการเพลง K-POP ที่ได้รับความนิยมที่สุดเป็นประจำทุกปีครับโดยในประเทศญี่ปุ่นครับมีผู้หญิงจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด คนได้โหวตให้คะแนนไอดอลชายแห่งวง K-pop วงการเพลง K-POP ครับที่หล่อที่สุดโดยแต่ละคนครับสามารถให้คะแนนโหวตไอดอลได้หลายคนสิ่งที่น่าสนใจก็คือได้มีการแบ่งด้วยครับว่าไอดอลชายขวัญใจผู้หญิงญี่ปุ่นในช่วงวัยรุ่นวัย ยี่สิบ วัย สามสิบ วัย สี่สิบ ปีเนี่ยมีใครบ้างที่เข้ามาวินเป็นอันดับที่หนึ่งครับสำหรับผู้หญิงญี่ปุ่นในช่วงวัยรุ่นครับต่างก็พร้อมใจมอบคะแนนโหวตนะฮะให้กับคิมแทฮยองครับหรือว่า V แห่งวง บี ที เอส ครับที่ได้รับคะแนนโหวตเข้าวินมาเป็นอันดับหนึ่งส่วนไอดอลชายในวงการเพลง K-POP ที่ได้รับคะแนนโหวตจากผู้หญิงญี่ปุ่นในช่วงวัย ยี่สิบ ปีมากที่สุดครับตกเป็นของจองฮันแห่งวง เซเว่นทีน ส่วนผู้หญิงญี่ปุ่นครับในช่วงวัย สามสิบ เนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าแฮมินครับเป็นไอดอลชายแห่งวงเพลง K-POP ที่หล่อที่สุดในขณะที่คิมแทฮยองหรือว่า V แห่งวง บี ที เอส ครับนอกจากจะรั้งอันดับหนึ่งไอดอลชายเกาหลีที่สาวๆวัยทีนมองว่าหล่อที่สุดแล้วครับหญิงในช่วง สี่สิบ ปีต่างก็พร้อมใจมอบคะแนนโหวตให้กับ V จนทำให้ไอดอลหนุ่มแห่งวง บี ที เอส คนนี้รั้งอันดับหนึ่งไอดอลชายเกาหลีที่หล่อที่สุดสำหรับหญิงญี่ปุ่นในช่วงวัย สี่สิบ ปีเอาไว้ด้วยครับ อืมเรียกว่า บี ที เอส ยังไงก็มาแรงจริงๆนะวงอื่นก็มาตามๆกันมาเลยนะครับ